พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ ยังคงเป็นปริศนาธรรม ที่ภาษาจีนเรียกว่ากงอันหรือโกอานนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงข้อที่ สาม สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปด นะครับ ถึง สี่ร้อยสิบแปด ถึง สี่ร้อยสิบแปด นะครับ รวม สิบเอ็ด ข้อ รวม สิบเอ็ด ข้อนะครับ จะเริ่มต้นข้อที่ สี่ร้อยแปด เนี่ยด้วยหัวข้อที่ชื่อว่าบทเพลงแห่งเซน บทเพลงแห่งเซนของท่านฮาคูอินนะครับ ปรมาจารย์เซนของ เวียดของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ชื่อฮาคูอินครับ ฮาคูอินก็ได้ ฮาคูอินก็ได้ นะครับ ท่านเป็นคนเขียนไว้ ปริศนาธรรมของท่าน ว่าดังนี้นะครับ มีเพลงบทหนึ่งแห่งพุทธศาสนานิกายเซน บทเพลงนี้เริ่มต้น นะ กล่าวว่า นี่ นี่คือบทเพลงของอาจารย์ คาฮาคูอินกล่าวไว้ว่า สรรพสัตว์คือองค์พุทธะแต่ปฐม เปรียบประดุจดังน้ำ ธรรมชาติของน้ำและน้ำแข็ง ก็คือน้ำเหมือนกันจะมีน้ำแข็งโดยปราศจากน้ำก็หาหาได้ไม่ จะมีองค์พุทธะโดยปราศจากสัตว์โลกหาได้ไม่ โดยไม่รู้ว่าสัจธรรมนั้นอยู่แนบ ชิดสนิทตน มนุษย์จึงออกแสวงหาไกลสุดล่า ช่างน่าสงสารจริงๆ ดังคล้ายผู้ที่อยู่ในน้ำ กลับร้องหาน้ำดื่มด้วยความกระหาย คล้ายดังบุตรของเศรษฐี ผู้หลงทางอยู่ท่ามกลางหมู่คนจน เหตุที่สัตว์นี่คือบทเพลง ตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปบทเพลง แห่งเซน ตอนที่สองนะครับ ข้อที่ สี่ร้อยเก้า ผมได้แยกออกเป็นข้อข้อเป็นเป็นหัวข้อนะครับ บทเพลงแห่งเซนแยกเป็นหัวข้อรวมแล้ว ได้ห้าหัวข้อนะครับ ห้าหัวข้อห้าหน้า นะครับ บทเพลงแห่งเซน ตอนที่สองว่าดังนี้ครับ เหตุที่สัตว์โลกปฏิสนธิ วนเวียนอยู่ในภพทั้งหก ซึ่งก็คือภพภูมิการกำเนิดของสัตว์ชนิดต่างๆเช่นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ด้วยเหล่าสัตว์โลก ด้วยด้วยเหล่าสัตว์บนโลกล้วนแต่หลงอยู่ในเงามืดแห่งอวิชชา เงามืดแห่งวิชานะครับ เฝ้าสัญจรจากความมืดมนไปสู่ความมืดมน เมื่อใดเล่าจึงจะหลุดพ้น จากความเกิดและความตาย อัน การปฏิบัติสมาธิแบบเซนที่เรียกว่าซาเซน แม้การสร้างกุศล อย่างอื่นก็ไม่อาจเทียบเท่า ทั้งนี้บารมีทั้งหก คือการให้ทานการถือศีลความอดทนความเพียรสมาธิ และปัญญา รวมทั้งการทำกุศลให้ถึงพร้อม ทั้งการเอ่ยนามพระอมิตาพุทธ ตลอดถึงการสำนึกบาป ทั้งหมดนี้ย่อมสรุปลงเพียงในซาเซนเท่านั้น มหากุศลเพียงการนั่งสมาธิประการเดียว ย่อมขจัดบาปหรือโทษทั้งปวงได้ สิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้จะมีหนทางชั่วใดเหลืออยู่ เพื่อทำให้เราหลงทางอีกเล่า วิสุทธิภพย่อมอยู่ไม่ห่างไกลแล้ว หากผู้กอบด้วยความนอบน้อมถ่อมตน สดับฟังสัจธรรมนี้ และบังเกิดความศรัทธาเชื่อมั่น และประพฤติปฏิบัติตาม ย่อมเข้าถึงมหากุศลอย่างแน่นอน หากเธอหันมาเพ่งมองภายในเพื่อสัมผัสถึงสัจจะของธรรมชาติแห่งตน ธรรมชาติแห่งตนซึ่งปราศจากธรรมชาติคือธรรมชาติที่แท้ซึ่งเป็นธรรมชาติแห่งความว่างเปล่า นี่คือ บทเพลงแห่งเซน ตอนที่สามข้อที่ สี่ร้อยสิบนะครับ ต่อไปบทเพลงแห่งเซนตอนที่สี่เป็นข้อที่สี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตัวเธอ ตัวเธอก็จะพ้น เมื่อกี้ต่อกันนะครับ หากเธอหันมาเพ่งมองภายในเพื่อสัมผัสถึงสัจจะของธรรมชาติแห่งตน ธรรมชาติแห่งตนซึ่งปราศจากธรรมชาติ คือธรรมชาติที่แท้ซึ่งเป็นธรรมชาติแห่งความว่างเปล่า ตัวเธอ ก็จะพ้นไปจากขอบเขตอันจำกัด ของความรอบรู้ทั้งหลาย ตัวเธอย่อมอยู่เหนือความเฉลียวฉลาด และความโง่เขลา พึงตระหนักว่าไม่มีความแตกต่างและไม่มีความเหมือนระหว่าง สิ่งทั้งหลาย ทั้งเหตุและผลคือสิ่งเดียวกัน ที่สำคัญต้องไม่ยึดติดอยู่กับเหตุผล ดังนั้นประตูแห่งการรวมเป็นหนึ่งของกรรม และผลของกรรมย่อมเปิดออก หนทางแห่งเอกภาพหรือความเป็นหนึ่งเดียว ทอดยาวไปเบื้องหน้า รูปกายของเธอจะกลับกลายเป็นรูปที่ไร้รูป ทั้งการมาและการไปการการไปและการมา ก็หยุดสนิทอยู่ในตน ความคิดของเธอ จะแปรเปลี่ยนเป็นความคิดที่ไร้ความคิด นี่คือบทเพลงแห่งเซนตอนที่สี่นะครับ ต่อไปบทเพลงแห่งเซน ตอนที่ห้าเป็นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเธอขับร้องและเลิงรำ ก็จะประดุจดังเสียงของธรรม ฟากฟ้าแห่งสมาธินั้นช่างเสรี และไร้สิ่ง ที่ขัด ขวางใดๆ ดวงจันทร์แห่งจตุรปรีชาญาณ ช่างแจ่มกระจ่างและสดชื่น ณ บัดนี้เธอยังต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมอีก เมื่อนิพพานประจักษ์ชัดอยู่เบื้องหน้า ณ ที่เธอยืนอยู่ คือวิสุทธิเทพ วิสุทธิภพแห่งดินแดนสุขาวดี ซึ่งตัวเธอเองจักปรากฏขึ้นโดยรูปกายแห่งองค์พุทธะ นี่คือ บทเพลงแห่งเซนของท่านฮาคูอินนะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็นห้า หน้าห้าหน้ากระดาษ หรือห้า ตอนนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับ เรื่องบทเพลงแห่งเซน ท่านที่สนใจอาจจะหาฟังคลิป ผมได้อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วนะครับก็ขอไม่อธิบายซ้ำ เป็นความยาว เป็นคลิปหลายตอนนะครับบทเพลงของท่านฮาคูอินนะครับ ซึ่งก็ได้อธิบาย อย่างละเอียดไว้แล้วนะครับต่อไป สรรพชีวิต ล้วนแต่ มีธรรมชาติแห่งพุทธะนะครับ ข้อสี่ร้อยสิบสามข้อสี่ร้อยสี่สิบสามเนี่ย สี่ร้อยสิบสามเนี่ย ก็เป็นการเริ่ม สูตรของเวยหลาง สูตรของเวยหลางนะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมมาจากหนังสือสูตรของเวยหลางโดยท่าน อาจารย์ พุทธทาสภิกขุนะครับ เป็นผู้แปล รวบรวมและเรียบเรียงสูตรของเว่ยหลางนะครับ ซึ่งผมก็ได้ประมวลมาเป็นข้อๆสั้นๆนะครับ โดยขอเริ่มตั้งแต่ข้อที่ สี่ร้อยสิบสาม ชื่อหัวข้อว่าสรรพชีวิตล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะ นี่คือหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ ซึ่งท่านพุทธทาสแปล ในหนังสือชื่อว่าสูตรของเว่ยหลาง สูตรของเว่ยหลางครับ ข้อ สี่ร้อยสิบสาม ชื่อว่าสรรพชีวิต ล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะ เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ พระสังฆนายกเว่ยหลางแห่งนิกายเซนกล่าวว่า ปัญญาหรือปรัชญาที่ทำให้มนุษย์ บรรลุ ให้ทำให้มวลมนุษย์บรรลุหรือตรัสรู้ถึงธรรมชาติแห่งพุทธะของชีวิต ว่าเป็นภาวะที่ มีในตัวตนของสรรพชีวิตอยู่แล้ว แต่เนื่องเพราะผู้มีจิตมืดบอดหรือจิตมีอวิชชาหรือจิตถูก ครอบงำด้วยความหลงหรือความไม่รู้ จึงทำให้พวกเขาคิดนึกปรุงแต่งต่อสรรพชีวิตสรรพสิ่งบนโลก ว่ามีว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้หรือไม่มีไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้อย่างแท้จริง นั่นก็หมายความว่าผู้มีจิตมืดบอดหรือจิตมีอวิชชา มัวหลงอยู่กับสิ่งที่ตนคิดปรุงแต่ง จึงไม่เข้าใจหรือไม่รู้แจ้งต่อธรรมชาติแห่งพุทธะ คือไม่รู้แจ้งว่าจิตของตนมีพุทธภาวะอยู่แล้ว นี่คือสรรพชีวิตล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะ ตอนที่หนึ่งนะครับข้อที่ สี่ร้อย สิบสาม ต่อไปข้อ สี่ร้อยสิบสี่ ชื่อว่าสรรพชีวิตล้วนมีพุทธะ ล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะตอนที่สองนะครับ ผู้ที่ไม่รู้แจ้งต่อธรรมชาติแห่งพุทธะของตนหรือผู้ที่ถูกครอบงำด้วยความหลงหรือความไม่รู้ แต่มีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะบรรลุหรือตรัสรู้ต่อธรรมชาติแห่งพุทธะ จึงแสวงหาหลักธรรมคำสอนหรือขอคำแนะนำจากผู้รอบรู้ ซึ่งตนคิดนึกปรุงแต่งว่าผู้รอบรู้เหล่านั้น สามารถช่วยให้ตนบรรลุหรือตรัสรู้ต่อธรรมชาติแห่งพุทธะได้ คือบรรลุถึงจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะของตน แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ต้องแสวงหาพุทธภาวะจากที่ใด เพราะสภาวะแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือพุทธภาวะนั้นทุกคนมีอยู่พร้อมแล้ว ครับ นี่คือข้อที่ สี่ร้อยสิบสี่ สรรพชีวิต สรรพชีวิตล้วนมีธรรมชาติแห่งพุทธะ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยสิบห้า นะครับ สรรพชีวิตล้วนมีพุทธภาวะเป็นตอนที่สาม ด้วยเหตุที่จิตของทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแต่มีพุทธภาวะหรือจิตพุทธะอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาพุทธภาวะอีก หากแต่เพียงหยุด แสวงหาพุทธภาวะอย่างสิ้นเชิงและเพียงแต่หยุดคิดปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น พุทธภาวะที่อยู่ในจิตก็จะปรากฏตรงหน้าทันที สำหรับผู้ที่ประจักษ์แจ้งต่อพุทธภาวะของตน ย่อมรู้แจ้งว่าพุทธภาวะที่ตนมีไม่แตกต่างกันนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่โง่เขลาหรือคนที่ฉลาดก็มีพุทธภาวะในจิตไม่แตกต่างกันความแตกต่างของผู้คนบนโลกมีประการเดียวนั่นก็คือพวกหนึ่งรู้แจ้งชัด ว่าพุทธภาวะอยู่ในจิตเดิมแท้ของตนแล้ว ส่วนอีกพวกหนึ่งไม่รู้แจ้งชัดว่าพุทธภาวะมีอยู่ในจิตเดิมแท้ของตนแล้ว นี่คือ สรรพชีวิตล้วนมีพุทธธรรมชาติแห่งพุทธะตอนที่สามนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยสิบหก ชื่อว่าสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้เปรียบเสมือนความว่าง พระสังฆวินายกเวยหลางแห่งนิกายเซนกล่าวถึง พระสูตรที่ชื่อวัจระเฉติกาปัตยาปารมิตาสูตร หรือชื่อหนึ่ง หรือ อีกชื่อหนึ่งอีกชื่อหนึ่งคือ มหาปรัชญาปารมิตาสูตร น่าสนใจยิ่งว่า ทุกคนสามารถบรรลุหรือรู้แจ้งชัดต่อมหาปรัชญาปารมิตาสูตรอย่างทั่วด้าน กระนั้นบรรดาผู้ที่สวดท่องหรือใช้ปกครอง ทุกคนสามารถบรรลุหรือรู้แจ้งชัด ต่อมหาปรัชญาปารมิตาสูตรอย่างทั่วด้านกระนั้นบรรดาผู้ที่สวดท่องหรือใช้ปากสาธยาย ถึงคำว่ามหาปรัชญาปารมิตาสูตรตลอดทั้งวันแต่ดูเหมือนพวกเขาไม่เข้าใจหรือไม่อาจอย่างรู้ต่อสาระหรือเนื้อหาสาระสำคัญของพระสูตร จึงมิอาจเข้าถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือพุทธภาวะที่ทุกคนมี ทั้งนี้สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือพุทธภาวะ หรือจิตพุทธะนั้นเปรียบเสมือนความว่างสุญญตาหรือ สุญญตากับสุญญตานะครับ ใช้ต่างกันที่ว่าภาษาบาลีใช้คำว่าสุญญตาภาษาสันสกฤตใช้คำว่าสูญญตาสคสลาสระอูนะครับ นอหนูยอยักษ์นะครับ สะอาตอเต่าสะอานะครับสุญญตา เหมือนกันความหมายเหมือนกันแต่ว่าเขียนคนละแบบ นะครับ คนหนึ่งเขียนว่าว่า ภาษาสันสกฤตอีกคนหนึ่งเขียนภาษาบาลีสอเสือสันสกฤตสบนุสีนะครับ ไม่ใช่ครับสสสคสลา สคสลานะครับ นะครับ ต่อไปข้อที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ชื่อว่ามหาปรัชญาปารมิตาหาสูตรมิอาจบรรลุด้วยถ้อยคำ ท่านบรรมาจารย์ไว้หลางอธิบายเปรียบเทียบระหว่างผู้เข้าใจอย่างถ่องแท้หรือบรรลุถึงมหาปรัชญาปารมิตาสูตร ด้วยการยกตัวอย่างดังนี้ ผู้ใดใช้ปากพูดถึงอาหารแต่ผู้นั้นไม่ยอมบริโภคอาหารนั้น ก็ย่อม เป็นที่แน่นอนว่าผู้นั้นไม่อาจรับรู้ถึงรสชาติของอาหารได้ เช่นเดียวกับแม้ว่าเขาผู้นั้นจะเอ่ยถึงมหาปรัชญาปรมิตาสูตรด้วยถ้อยคำ แต่หากว่าผู้นั้นไม่อาจที่จะบรรลุถึงมหาปรัชญาปรมิตาสูตรด้วยจิตของตน ผู้นั้น ก็ไม่ ผู้นั้นก็ไม่อาจขจัดความมืดบอดแห่งปัญญาได้นะครับ นี่คือข้อที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ที่ชื่อมหาปรัชญาปรมิตาสูตรนะครับ หรือวัชรสูตร นะครับ หรือที่เรียกว่าวัชรสูตรสั้นๆนะครับ ต่อไป ข้อ สี่ร้อยสิบแปด มหาปรัชญาปรมิตาสูตรนะครับ อาจ มิอาจบรรลุด้วย ถ้อยคำนี่คือคำสอนของไว้หลางนะครับ เป็นข้อ ที่สิบ สุดท้ายนะครับหรือข้อ สี่ร้อยสิบแปด เป็นข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคืนนี้เนื้อหามีดังนี้ครับ ผู้ใดคิดและพูดถึงความว่างสุญญตาหรือสูญญตา ไม่ว่าเขียนตามภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตนะครับหรือผู้ใดคิดและพูดถึงมหาปรัชญาปรมิตาสูตร แม้ผู้นั้น ใช้เวลาคิดและพูดยาวนานเกินนับแสนกัป กระนั้นพึงเข้าว่าเพียงแต่ใช้ถ้อยคำและใช้ความคิดเห็น รวมทั้งสามารถจดจำมหาปริมิตาหฤทัยสูตร ก็มิอาจบรรลุหรือเข้าใจต่อมหาปรัชญาปารมิตาสูตรได้เชกเช่นการ พูดถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของกายและจิต ว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนี้แท้จริงแล้วถ้อยคำและภาษาไม่อาจอธิบายสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของกายและจิตว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ นี่คือคำ อาจารย์ไว้หลางนะครับซึ่งผมประมวลรวบรวมไว้เป็นข้อประเด็นประเด็นนะครับ ที่กำลังพูดจบไปคือข้อที่ สี่ร้อยสิบแปด ที่ชื่อมหาปรัชญาปารมิตาสูตรมิอาจบรรลุด้วยถ้อยคำนะเป็นตอนที่สองนะครับ เป็นข้อที่สิบ สำหรับคืนนี้นะครับเอาละครับ ผมก็ได้ กล่าว ได้พูดได้อ่านนะครับ สูตรของไว้หลาง แล้วก็ประมวลมาเป็นข้อๆนะครับ ประมวลเป็นข้อๆก็ ก็ คงจะไม่ต้องอธิบายนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ฟัง คงจะเข้าใจ ได้นะครับสำหรับผู้ที่ มีพื้นฐาน ในการฟัง คำสอนของหน่วยหลางมาแล้วนะครับหรือ สามารถเข้าใจเข้าถึง พุทธภาวะ ครับ หรือ เข้าถึงจิตพุทธะ หรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้ นะครับก็สามารถที่จะเข้าใจ การอธิบายพระสูตรที่ชื่อมหา ปัจจยาปรมิตาสูตรหรือวัชรสูตรนั่นเองนะครับเอาละครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับผมก็ขอยุติ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านผู้ฟังท่านใดสนใจจะสนทนาจะจะแสดงความคิดเห็นหรือจะถามข้อสงสัยนะครับ โปรดติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ